กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ งวดก่อนนะคะให้มาแต่เด่นหกนะคะ ถ้าลูดก็ชนะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่น เก้ากับสี่นะคะ สายวิ่งนะคะก็จะเป็น เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า เอาไปวินได้เลยนะคะ ทุกคนไปวินได้เลยเนาะ เอาไปวินได้เลยนะคะ คำนวณเจอได้แค่นี้นะคะ พี่ๆวินได้เลยนะคะ อย่าลืมตาม เก้า สี่ หก สี่ นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ สำหรับเด่นเก้านะคะ ก็จะมี เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะคะ เก้า สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ สำหรับเด่นสี่นะคะ ก็จะมี สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะ สี่ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ สำหรับชุดกันก็จะเป็น หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ ห้า สาม สาม ห้า ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น สาม หก หก สาม กลับจากตัวนี้นะคะ การเบิ้ลนะคะก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ อย่าลืมกลับหนึ่งหกนะคะคำนวณไม่เจอทุกคน แต่ว่าให้กลับนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง สามสี่สี่สามนะคะ สี่ห้าห้าสี่ ตัวสุดท้ายนะคะขอเป็นเก้าห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า